โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับกิปริและ
เย้อยู่กับผมเกมเกมเมอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือไก่ย่างครับ
อ่ะคราวนี้ไม่พูดเกเกมเมอร์ล่ะ
ไปนี่
อะไรวะมันต้องตีด้วยแค่นี้ต้องทำมันตีรุนแรงนะเนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้นอนให้ท่าผมมาไหนไหนไหนดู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 
เฮ้ย อยู่กับกิปรินะคะ แล้วก็กินเกม่เมอร์นะคะ
เย เย
ในโปรเจกต์
่
อ่า Duel Dinosaur นั่นเองนะ
เย
ยังคิด่ชื่อไม่ออกเหมือนกันนะ
เย่
โอเค คุณครูคะเราจะอธิบายกติกาก่อน ก็ตอนนี้จะมีกล่องอยู่สองกล่องนะคะ
อ่า
คุณก็หยิบมาหนึ่งกล่องเลย มีมีในนี้จะมี pickaxe เพชรค่ะ
อ่า
ก่อนอื่นเลยเราจะมีด่านแต่ละด่านนะคะ ด่านแรกก็คือเราจะให้คุณเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ ขุดฟอสซิลนะคะ ย้ำว่าจะต้องเป็นเฉพาะฟอสซิลนะ มันจะมีลายแปลกๆอ่ะ เออ นั่นแหละคือบล็อกฟอสซิลนะ แล้วก็แข่งกันว่าใครจะขุดออกมาได้ เยอะกว่ากันนะ ใครเยอะกว่าก็จะได้ คือขุดมันก็จะมีทั้ง drop ได้ฟอสซิล drop ได้หิน drop ได้กระดูก drop ได้หินเรียบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็
อ่า
ใครขุดได้เยอะที่สุดคนนั้นก็ได้หนึ่งแต้ม แล้วก็มาดูว่าใครได้ฟอสซิลเยอะกว่ากันก็ได้อีกหนึ่งแต้มอะไรเงี้ยไปะ
อืม
พร้อมยังครู
จะไปหาที่ไหนอ่ะ
ในหมู่บ้านเดินตรงไปเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะหนึ่งสองสามเริ่ม
เย้
ไป ตรงไปตรงไปตรงไปขุดเลยมันจะอยู่ตามพื้นตามกำพงกำแพงอะไรเงี้ยคุณครู
เย้ เย้ไหนอ่ะ
ดูตามพื้นอ่ะเราเจอแล้วเนี่ยอันแรกเนี่ย อันที่สองเนี่ยตามพื้นตามในน้ำตามบนเพดานอะไรเงี้ยคุณครู
อ๋อ
จึ๊ดจึ๊ดมันจะหินมันจะหน้าตาแปลกๆอ่ะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว หน้าร้อนเล่นว่าวหน้าหนาวเล่นสกี
อี
เย้ เอ้ย ทุบออกดิ
ไม่เห็น
จะเอาของเอาของฟอสซิลฉัน ฉันไม่ให้ใครทั้งนั้น
ห้ามขุดหินปกตินั่นต้องขุดฟอสซิลอย่างเดียวนะคุณ
เมื่อกี้เราต้องตัดไม้ออกเพราะว่ามันนี่นี่ไงมันบังมันบัง
มีตัดมงตัดไม้ออกเลยเหรอ
เอาก็ต้องทุบออกดิคุณ
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้โอเค
มันเก็บไม่ได้ให้ทำไงอ่ะ
มาเก็บไม่ได้เขาไปเข้าตัวโอเคเข้าละ ของคืน
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มีเย้เอ้าไม่ใช่เหรอวะ ไม่มีฟอสซิลที่อยู่กิ้วเลยนี่นี่หัวไดโนเสาร์
คุณได้กี่อันแล้วเนี่ย
ได้กี่อันแล้วเหรอได้สี่อันแล้ว
มาดีดีโหดีดีทำดี
เย้
เป็นคะแนนนะจ๊ะเป็นคะแนนนะจ๊ะ
ขุดขุดอย่ามาขโมยของเรา
จ้ะจ้ะ
โจรจริงๆเลยตาบอดมากจิ้มตาเลย
เอา มืดอ่ะ
อุ้ยก็นอนสิจ้าที่รัก แก
อยากให้มันสว่างแล้วต้องทำยังไงล่ะ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้ขุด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 โอ้โห
เป็นเกย์
ไม่เจอเว้ย
เป็นเป็นเกย์โดนโอ้โหแล้วมืดอย่างนี้พระเจ้า
เอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โหไม่ได้เว้ย แย่จุงกระเบย
แล้วเราจะมาแข่งกันตอนมืดด้วยนะเราจะไม่ปรับ time set ละกันเพราะว่าจะได้เป็นอุปสรรค
อะไรพูดอะไรกระตุกหายไปแล้ว
จริงๆไม่ใช่ เราปรับ time set ไม่เป็น
โอเค เรียบร้อย
ในนี้น่าจะมีอยู่ห่อ
ตรงนี้มีมีมีตรงนี้มีเออโอ้โห
ห่อ นี่ไง
ได้น้อยจริงเบย โจรแถวนี้ขุดเยอะจริงๆเฮ้ยข้างบนมีอะไรบ้างวะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่กัน
นี่ไงเจอแล้ว พุดอือ เออ ไม่เจออะไรเลยเว้ยแถวนี้แถวนี้แถวนี้
ตามตามทางทางคุณครูเก
นี่ไงได้แล้วได้อีกแล้วมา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  เจอไหมเจอไหมเจอไหม ทางนี้มีไหมทางนี้มีไหมไม่น่ามีเว้ย
เป็นไงครูเจอเยอะไหม
เจอไปหกอันแล้วหกอันละ
ฟอสซิลหรือหิน
ฟอสซิลฟอสซิล
ไอ้ที่เป็นหินหินก็นับคะแนนเหมือนกันนะแต่ว่าคุณดีๆล่ะ
เย้ โอ้ ไม่เห็นจะมีเลย เจอไปอยู่แค่หกอัน
มืดชิบหาย ความมืดเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวง
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ นี่ไงเจอแล้ว โอ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเอ้ยไม่ได้เว้ย
นี่ โฮลีฟออี
โชคร้ายโชคร้ายโชคร้าย ดูที่ข้างบนมีป่ะฮะไม่น่าเจออะไรนะครับ เฮ้ยตรงทางเลยเว้ย สุดยอดเช็ดเคเป็ดพะโล้โอริโอห้าบาท
มันมืดอะคุณครู
มืดไม่มืดผมไม่รู้อะของผมสว่างมาก
นะ เออใส่ shader อะไรมืดตื้อๆนะคุณ
อ๋อ
นี่มีไหมวะเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยได้เจ็ดแล้ว
ชึบ อามพันก็ขุดด้วยนะที่มันเป็นเหมือนแร่ส้มๆอ่ะ
ฮ่อ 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 ฮ่อ
ห่อ ห่อ
ฮ่อ อัมพันธ์คืออะไรอะเนี่ยเหรอ
อามพันเนี่ยแร่ส้มๆ
แต่ส้มๆ ember เปล่า
เออก็นั่นแหละ ember ก็คืออัมพันนั่นแหละคุณ
อ๋อ เฮ้ยตรงนี้มีเปล่าเอ้ยตรงนี้มี
ตรงนั้นอัมพัน
อีกแล้วโอ้โอ้อะอะเออ
นั่นไงอัมพัน
เย้
เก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 มเมอร์เราจะไม่ยอมแพ้
ข้างบนนี้มีอะไรเปล่า เอ้ยเอาเอ้ยล่วงล่วงล่วงเอื้อโอ้ยหัวใจรถ
หากคุณยอมแพ้ จริงๆควรจะมีลงโทษคนแพ้นะเนี่ย
หัวใจรถหัวใจรถหัวใจรถไม่
แต่ตอนแข่งกับโซล่าไม่ได้ลงโทษโซล่าว่ะแย่จุงเบย
ไอ้ยา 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 ไอ้ยา
หาไม่เจอมืดนะ ครู
อะไรเหรอ
หาไม่เจอมันมืด
อ้าวลงไม่ได้เฉย เป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้วิทยาลัย
ฮัลโหล้
เย เอาแล้วมาตีผมเพื่อ
โอ้ โห โอ้มังกร แย่แล้วนะเกเกมเมอร์มัน
เทพุซอ
ตัวจับตุย
นี่ไง อ่าได้อีกแล้วจ้า อ่าอีกแล้วจ้า จะไปจะไปเราต้องโชคดีสำหรับแบบโตสวัสดีจากพวกมนุษย์ ตรงนี้ก็มีเหรอซ่อนแอบไว้เยอะนะเนี่ยแถวเนี้ย ไปแล้ว
สวัสดีเกมเมอร์เอาแล้วไม่เห็นนะเนี่ยสิ
ไอ้ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
อ่อนแอ
เจ้าหมูวะเด หมูก็กัด
อืม ในแปลงน้ำก็มีนะแต่ว่าเราหาไม่เจอเพราะเราใส่เชเจอร์
หมูก็กัด ฮึบบุ้ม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 โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตรงนี้มีเปล่าไม่เจออีกแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไอ้
ถ้ามีปลาเนี่ยตอนนี้ผ่านไปแล้วห้านาทีแล้วนะคะเหลือแค่สองนาทีเท่านั้น
ในนามีข้าว นี่เลย เฮ้ยตรงนี้ต้องมีอีกแล้วเหรอตรงนี้มี เย้อ้าวไม่ใช่เหรอวะเนี่ย นี่คืออะไรวะ บล็อกอะไรก็ไม่รู้ จึ๊บ
เป็นเกย์ทำไม
ต้องหาให้เจอนะฮะเราต้องหาให้เจอ ผมว่ามันต้องมีแหละ
อุ้ยมีนี่หว่าเนียนสินะนี้ พูดเป็นเกย์ทำไมก็ไม่รู้ บ้า
มาเป็นอะไรนันวาอะไรแม่ง แก่นะเราอะ
คุณพูดเป็นเกย์ไม่ดี
เอ๊ หมดหรือยังวะ สวัสดีครับ
เป็นเกย์ทำไมก็ไม่รู
แถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มี
้ ป่ะ
ถ้าผมเหมือนวนกลับมาที่เดิมนะฮะเดี๋ยวผมลองดูบ้านนี้ดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อนี่ไงครับข้างบนข้างบน
อ่า เอ้ยอีกแค่สามสิบวิคุณครู
อะไรเหรอ
อีกแค่สามสิบวิเท่านั้น
อืม
โอ้ยห้องทำไมเราวนกลับมาที่เดิมเนี่ย
เจอยังไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหได้อีกแล้วโชคดีสำลีแปดตูด
อีกแค่ยี่สิบ วิ โอ้ยนี่ อีกสิบห้าวิ
มีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหม มีไหมมีไหมโอ้โหบ้านนี้
จำได้ถ้าจำไม่ผิด
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่
เอ้ย
อีก
โอเค
แปด หกสี่ สาม
เอาเฮ้ยไม่ทันน่าจะไม่ทันหรือเปล่าเนี่ย
สอง หนึ่งหมดเวลาแล้
อ้าว
ว
กำ
หยุดขุดหยุดขุดหยุดขุด
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวเราพาไปตรงทางหน้า ออกไปทางข้างหน้าเลยคุณครู นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหนทางไหนทางไหน
อันนี้ทางนี้ทางนี้กลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้านเรามานับคะแนนกัน
โอเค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 
รัด รัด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 
โอเคมาแล้ว
เอาเลยที่ขุดมาได้อะ
เอาวางไว้นี่เหรอ
ใช่ แล้วก็นับคะแนน เดี๋ยวนะนับก่อนว่าของใครมีกี่ชิ้นทั้งหมดอะ
อ่ะ
รวมรวมหินรวมกระดูกด้วยนะนะรวมหินกระดูก
เย่ อะไรรวมอะไรบ้าง
โอ้ของเราคราวนี้ทำได้ดีกว่าตอนของโซไลท์ของเรามีห้าสิบเอ็ดชิ้น
อันไหนอันไหน
รวมทุกอย่างเลยครู
รวมทุกอย่างอ่ะรวมทุกอย่างโอ้โห
ใช่
แป๊บนึงนับก่อนของเรามีหินแล้วมี cobblestone เนี่ยนะ เดี๋ยวนะ
ครูได้สี่สิบเจ็ดชิ้น
หก
ของเราห้าสิบสามเราชนะอยู่เอ่อเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามหกชิ้น
แน่ เจปุรีแถวนี้มีโถขี้ด้วยเหรอ
ไหนนะ
ตรงนี้เป็นโถขี้ป่ะเนี่ยเอ๊ะเรานอนได้ด้วย
นอนนอนนอนก่อนก็ได้
นอนนอนนอนฝันดีทำดีแปดตูด
รอบแรกเราชนะคุณครูได้หนึ่งแต้ม
เย่
แล้วของครูมีฟอสซิลกับอันคันเท่าไหร่อ่ะ เรามีสิบเอ็ดบวกแปดห้ามไม่รวมกระดูกนะอันนี้ไม่รวมกระดูก
มีฟอสซิลสิบสาม ฟอสซิลสิบสาม ember สิบสองเอเอ้ฟอสซิลสิบสาม ember สาม
เป็นเท่าไหร่
ก็เป็นสิบหก
โอ้เราได้ ember เยอะมาก เราได้สิบเก้าเอ้ยรอบสองเราก็ได้อีกหนึ่งแต้มคุณครูจะแพ้แล้วแล้วเนี่ย
กากจริงๆ
อ่ะคุณครูหยิบหยิบหยิบเพาะ ember กับ ฟอสซิลไปเราจะไปที่
อ่ะมามา
stage ที่สาม stage ที่สอง
ไหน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 ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
stage ต่อไปอันนี้ ออกมา
อ่ะตามมาเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปแล้วไปแล้ว
แม่ครูน่ารักเปล่าน่ารักเปล่า
ไหนไหนไหนโอ้โห
รูปคนสวยเนี่ยรูปคนสวย
ไหนไหนคนสวยอ่ะอันนี้คนสวยอ่ะอ๋อ
เออ
ไม่บอกไม่รู้เนี่ยชนีปุริ
อังครูตรงนี้จะมีโซนสองโซนก็คือโซนน้องแบ็กกับโซนน้องไว้โซนน้องคูโรกับน้องชิโร่คุณครูจะไปทางไหน
อืม ดูความมืดดีกว่า
โอเคเลือกเป็นโซล่าเลยวะ สมกับเป็นคู่รัก
ยังไงต่อทำไงต่อ
ปิดประตูให้ดีๆอย่าให้ไดโนเสาร์ออกล่ะแล้วก็ทีนี้คุณครูเห็นเครื่องสีขาวๆที่มีน้ำใส่ไหม
อ่าอ่า
ไม่ใช่ดิไอ้เครื่องสีขาวๆอ่ะเอาฟอสซิลใส่เข้าไปในเครื่องอ่ะ
อืม ได้ต่อ
ใส่ไปแล้วก็รอมันสกัดออกมา ดี เอ็น เอ คุณครู
อืม
เออนั่นแหละรอรอนั่งรอไปดูดิว่าจะได้ตัวหูเดี๋ยวนะ โอ้โห
อะไรอ่ะ
คุณครูตัวแรกก็ได้ทีเล็กแล้วอ่ะ ไอ้บ้า
เนี่ยเอะเอะ
เอ้ยโกง
เอะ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 
โอ้โหอะไรวะรู้รู้สึกลางไม่ดีไม่รู้แม่ง
เอาละครับเราก็จะมาดูน้องวัวสวัสดีเจ้าวัวน้อยเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
แรกก็ได้ทีเล็ก
เย่พักพวก
ดูนี่ ดี เอ็น เอ น้ำเราแยกไว้แล้วกันนะคะ
เย่พักพวก เฮ้ยมีแต่กระดูก
เสียใจอ่ะ
เอ๊ช้างชี้ช้างชี้ช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่าง่วง มีเขี้ยวไต่ง่วงหรือว่าอ่ะ
รวบร วมรวบรวบรวม ดี เอ็น เอ รวบรวม ดี เอ็น เอ เลยคุณครู โหยังไม่ได้ยังไม่ได้ทีเล็กเลยอ่ะ
นะเราได้รวบรวมเสร็จแล้วแล้วไงต่อ
ครบหมดแล้วเหรอ
อืม
ได้ ดี เอ็น เอ กี่อัน ได้เวโลซีแรปเตอร์นะฮะ
ได้สองอัน สองอัน
ทั้งหมดที่คุณมีนะ
อืม
ดี เอ็น เอ แค่สองอันเหรอ
อืม
เป็นไปได้ไงวะ บ้าแล้วสองอันได้ไง
ก็นี่ไงมีสองอัน นี่ไงสองอัน
ใส่ในกล่องให้ดูหน่อยดิ เอาของของทั้งตัวใส่กล่องให้ดูหน่อยดิ
อืม
จริงไหมเนี่ย
ก็จริงไง
ทั้งหมดแล้วของคนอื่นนะพวกหินพวกเหินอะไรอะอยู่ในไหน
ก็ได้กระดูกไง กระดูกกับหิน
ไอ้ห่าไอ้ดวง สองอันคืออะไร
สายบวก ดี เอ็น เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์
บวก บ้าบวกบออะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเราได้สิบเอ็ดตัวคุณครู
กากไงคุณ
คุณมันดวงซวยไอ้บ้า
ยังไงต่อทำไงต่อ
คุณเอาไอ้ไดโนเสาร์ของคุณนะสองอันนะใส่ในตู้ แล้วก็ใส่เนื้อเข้าไปแล้วก็รอแค่นั้นแหละ
อ๋อ ใส่เนื้ออะไร
คือน้องๆคะพี่คิดว่าพี่คงจะเห็นชะตากรรมของเกรียนเกมเมอร์แล้วแหละ
ไหนไหนเนื้ออะไรใส่ ember ลงไป
นะ
อ๋อใส่เนื้อลงไปในเนี่ย
ใช่ ใช่
เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมู
คือต่อให้เราไม่นับตัวที่มันผลิตออกมาไม่ได้ เราไม่ก็ชนะอยู่ดีชัวร์ค่ะ โอ้ยตัวนี้ต้องตัดคะแนนไม่ได้ตัวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอาไปเอาไปใส่ไปเจ้าหนูดีมาก
เราก็เหลือไดโนเสาร์เก้าตัวคุณครู
พวกนายวิวัฒนาการดีมาก
เราไม่ตัดตัวนี้แล้วกันไม่เอา
จงเป็นลูกข้าในคราวหน้า ข้าจะรับพวกเจ้ามาเลี้ยงในฐานะเอกบุรุษ แถวนี้มีไฟเต็มเลยลูกพ่อ สองตัวแล้วก็สู้อยู่แล้วใช่ไหม สู้มันอย่าไปกลัวชะนี
ค่ะ
ชะนีปุริกาก
อัน โอเค
เมื่อไหร่มันจะฟักเสร็จวะเนี่ยนานชิบหาย
ฮ่า
ลูกพ่อลุยมันเอ้ย อ้าว ไอตัวนี้ได้เข็มฉีดยามาว่ะ ช้างแมมมอส
ก็ฉีดใส่วัวเลยคุณครู
อ๋อแม่อุ้มบุญ
ใช่แม่อุ้มบุญ
ชึบอ่าเรียบร้อยฉีดแล้ว
สเตโกโอเคสเตโกก็เอา ตัวอะไรวะเนี่ยตัวนี้ได้ละกันอะ
เอาวางเอาวางเอาวางแถวนี้วางแถวนี้อ่ะจึ๊บแอเรียบร้อย
เตโกแล้วนะ
ทีนี้นะไอ้หนู
พาราแล้วไม่เอาดีกว่า
เราจะต้องสู้ใช่ไหมลูกลุยต่อไปอย่าได้ถอย ห้าห้าอย่าท้าก่อย
ฉีดแม่อุบลฉีด
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้วันนี้ แอะแอะแอะ มาเลยลูกพ่อมาเลย ลุยมันลูกพ่อ จงถือกำเนิดมาลูก
ครูอย่าลืมให้อาหารมันก่อนด้วยนะ
กดไลค์ให้อาหารนะ ฟางข้าวให้อาหารวัว
ใช่ อ่า
เอ้ยลูกทำไมออกมาเป็นวัวอีกตัวนึงวะ และไดโนเสาร์ที่ฟักไข่อยู่นี่เราก็ต้องให้อาหารนะหรือว่าไม่ต้องให้
ก็ให้ไปเถอะ
อย่าบังทางดิ
ใส่น้ำเอง
เอาไปลูกพ่อ
ไปฟักไข่ ฟักไข่
ลูกพ่อลูกพ่อ เฮ้ยมันเกิดมาแล้วดีมากไอ้ดู ลูกพ่อเอง จงจำไว้ นับตั้งแต่นี้ไป
ไว้ว่า
เองเป็นลูกข้า
ดีมากลูกดีมากลูก
ลูกรักของพ่อ ลูกรักของพ่อเอาไปลูก
มันยืนยืนอะไรของมันวะเนี่ย เออ
ลูกรักของพ่อลูกรักของพ่อมา
เออ เออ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 
ลูก ลูกลูก ทำไมมันไม่เห็นมากับผมเลยผมอุตส่าห์ให้อาหารมันนั่นแหละ
ไม่เชื่อมันจะไม่ค่อยเชื่ออะไร
วันนี้ลูกพ่อมาเลยลูก
เอ้ยทำไมมันมองกันอย่างนั้นอะ
ปลุกความเป็นชายในตัวคุณลูกพ่อไอ้ลูกมา
แม่งรู้สึกเหมือนโดนเหมือนหมาหมู่
เอามามามา
ต้องทุบกระจกออกคุณครู
ผูกเชือก ผูกเชือกไว้เลย มาเด้มาเด้ทุบกระจกออกทุบไงทุบกระจกออกเหรอ เอามามาลูกมา เดี๋ยวเลยหนูนี่แหละเสียสองตัวต้องอยู่ถ้ำเดียวกัน
มานี่อีนางหนู
เอา มา เอาพวกมนุษย์ทั้งหลาย สู้มันลูกสู้มัน
อุ้ยจะฟักยังเนี่ยจะฟักตก โอ้โหเรารู้สึกว่ามีชัยไปเหนือใครแล้วเนี่ย
บวกมันลูกบวกมัน เร็วออกมาเนี่ยเนี่ยสองตัวรออยู่เนี่ยเฮ้ย
โอ้ยไปดึงมันหลายตัว
บอสเหรอบอสเหรอ อืม จิงโจ้ก็มี
มาลูก
ทั้งหมูทั้งจ่า เช็ดโด
เดี๋ยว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 ตัวที่อะไรเนี่ย
ทีมเรามีสองเราก็ไม่กลัวใช่ไหมลูก พ่อยังไม่กลัวเลย โอ้โหแม่งมาเป็นฝูง
แน่ใจ
ไปไปเหรอ
ดูลูกเราดิ ลูกเราพอบวกบวกเลย แม่บวกเลย แม่ฮะบวกเลยฮะบวกเลยฮะ เอาฮะ
เอาให้บวกบ้านบวกบ้านบวกบ้าน
เอาเอาแบบเอาเอาฮะ
เอ้ยลูกเรา บวกบ้านเออบวกบ้านบวกบ้านลูกนั่นละ
บวกบวกบวก
ดีมากลูกบวกบวกเอาเฮ้ย ลูกเราบ้า
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกคุยตายหมดแล้วเนี่ย
ลูกเว้ยลูกพ่อเออ
เอา อุ้ยอุ้ย
เออ
อะไรวะเนี่ย เอาเอา ฮะ เอาลูกเราทะเลาะกันเองเอา
เอ้ยเอ้ยลูกบวกบ้านบวกบ้านดีมากลูกบวกบวกเกมบุรีรุ่นบวกบวกเอออ่า
กลับเลยกลับเลยลูกกลับเลย
อ่า อ่าอ่า
แตก เย
งอ้
กินนี้ได้ห้าต่อศูนย์
โคตรโกงเลยแม่ง
โกงอะไรวะคุณดูไม่ดีให้ไปดูดิได้อะไรมาเนี่ยฮะแต่ละตัว
กากจริงๆเกมบุรี
โคตรอ่อนแออ่อนหัดว่ะ
เธอมันกาก แล้วจะว้ามาให้ตีหาพี่ ยอเออ มาเลยไอ้พวกโง่เอาเลย
ไปเลยลูกไปเลย
มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยเอื้อ เฮ้ย skeleton อยู่ในบ้าน เจโด
อะไรคุณครูวะโอ๊ยโอ๊ย
ตีตีไฟเหรอ บ้าเอื้อ
เอา ทำไมครูเป็นอย่างนั้นล่ะน่ะ แล้วทำไมวะครูต้องตีเราปั๊บเลยวะ
ตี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 
อ่าอ่าอ่า
ตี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 เอื้อ
เอา คุณครูทำไมอ่อนแอแบบนี้ล่ะคะเอาตีอะไรอีกแล้วอะไรเลยคุณครู
สเกล
ไหวไหมเนี่ยคุณครู
เด็กไม่ดี
ทำไมร้ายเราแบบนี้ล่ะมาทำร้ายเราแบบนี้เฮ้
เด็กไม่ดี ปิดประตูเข้าบ้าน
เฮ้
เอ้ยเฮ้ยจิงโจ้จิงโจ้ไอ้หนูลูกพ่อ บวกมาลูกบวกมันนกอีทรงอีซีอะไรอย่าได้กลัว
ข้าวบ้าน
อ้า
ฮะครูโดนฆ่าตายโดยไทแรนโนซอรัสเล็กเรามีเล็กด้วยเหรอวะ ตัวไหนวะเล็ก
เออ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 ตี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 
เฮ้ยมีทีเล็กด้วยวะ มีตอนไหนวะ อะไรครู
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมครูโดน skeleton กันเลย
โอ้ยอย่า
skeleton เยอะ skeleton เยอะแถวบ้านอ่ะ
ไม่มันมีอยู่ตัวหนึ่งกำลังจะตีเสร็จแล้วเนี่ยจะมามาทำไมเนี่ยโอ้ย
อ๋อโอเคโอเคมามา skeleton ใช่ไหม skeleton ต้องเจอ
โอ้ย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 
ไดโนเสาร์เราได้นักรบไดโนเสาร์ อ้าว
ตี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 
เรานักรบไดโนเสาร์
ตีตี
ต่อกรกับเรา skeleton
ตีตียังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอฮะตายได้แล้วตายได้แล้วเออ
ใช่ตายแล้วตายแล้ว
แล้วมาตายเหรอไปอ่าอ่า ดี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 
โอ้บ้านะ
ดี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 เอือ
ไอ้บ้าน่าเกลียด
ชั่วจริงๆเลย
กัดมันเลยกัดมันเลยลูกกัดมันเลย เย้คะแนนเกมบุรีก็ชนะด้วยคะแนน ห้าต่อศูนย์นะคะ เป็นอันจบพิธีรีตองคุณครูคนแพ้ควรทำควรโดนทำอะไรดีเนี่ย
ทำอะไรอ่ะตีอือ
คนแพ้ต้องโดนทำโทษอะไรดีคุณครู
จะว้ามาหาพี่
คนแพ้ควรโดนทำโทษอะไรดี
เอ้ยเราจะหลบอยู่ตรงนี้
แพ้โดนทำโทษอะไรดี
เราจะหลบอยู่ตรงนี้ไม่ ไม่อย่าว้าเรามาเนี่ยมีการนอน
นอนเลยครูนอนนอน มืดมืดมืดจอมืดจอมืด
ไหนคนละตรงไหนนอนอ๋อตรงนี้ มันบอกนอนไม่ได้ monster เยอะอยู่ใน
เอา
area
อ้าว
จะกัดหาพี่ อยู่ไม่เป็นสุขเลยคราวนี้ นอนไม่ได้สลามอยู่นอกบ้านนะ
นอนได้ปะ
นอนไม่ได้สลามมันอยู่นอกบ้าน
ก็อย่าเพิ่งเกิดดิหาย ไอชิบหาย
ระเบิดเลย creeper ระเบิดเลย
เกย์เกมเมอร์เป็นเกย์
เย้สวัสดีเกปุรี
เกย์เกมเมอร์เป็นเกย์ creeper อยู่ในบ้านเกย์เกมเมอร์
แล้วมาตีเราทำไมเนี่ยเธอก็ตีเรา โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ no เอือ
Duel ไดโนเสาร์นะคะมินิเกมของกิบปุรีนะคะขอ ดูระหว่างกิบปุรีและคุณครูใครจะตามล่าหาไดโนเสาร์ที่ได้เยอะกว่ากันนะคะก็จบไปแล้วด้วยคะแนนห้าต่อศูนย์นั่นเองนะคะก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าเกย์ไม่มีทางชนะผู้หญิงได้นะคะ สาวเพศสองจะไปชนะสาวเพศหนึ่งเหรอ
นี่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 ตุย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 
อ่ะโอเค
ตุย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 บ๊ายบาย
ไปเลย เอาละค่ะตอนนี้กิบปุรีก็หลังจากที่หยุดอัดไปนะคะก็นึกขึ้นมาได้ว่ารู้แล้วค่ะว่าเราจะทำการลงโทษผู้แพ้ยังไงให้ไม่เหมือนคนอื่นดีนะคะ
จุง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 
ซึ่งกิฟก็เลยคิดได้ว่าผู้แพ้จะต้องบอกรักกับผู้ชนะโดยไม่มีเงื่อนไขนะคะเอาให้เสี่ยวหวันเสี่ยวแดกอ้วกแตกอ้วกแตกกันไปเลยทีเดียวนะคะเอาละคุณครูกินเกมเมอร์ในฐานะที่คุณแพ้เราห้าต่อศูนย์นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
จงบอกรักเรามาซะดีๆ เออเราจะไปฟ้องฟอลาด้วยนะคุณนอกใจ
เย่ โอ้เกปุริ สายตาของเธอช่างแสนอบอุ่นซะเหลือเกิน ฉันมองดูที่ก้นของเธอก้นงามงอตรงนั้นฉันมองดูมองดูตลอดจะตีทำไมวะ
เนี่ยต่อ
มองก้นอยู่ มองดูก้นของเธอและผมหลังอันที่สีไม่เหมือนกัน
ไดโนเสาร์บอกไม่ไม่ดูอย่ามาดมตูดแม่หนู
ไม่ฉันจะดม เกปุริฉันจะบอกกับเธอว่าฉันชอบก้นตูดของเธอมากเลย ก้นตูดของเธอช่างสวยใช่รูตูดของเธอสวยจะบ้านะ
ชอบรูตูดนะ เอ๊ะ
ฉันจะบอกเธอว่า
ไงต่อไงต่อ
ฉันกระโปรงเธอทำไมมันแหวกขาอย่างนั้นล่ะ
แท็กซี่อะคุณ
เย่
เอาไว้ให้ระบายอารมณ์
ฉันจะ เย่
ไงต่อไงต่อคุณ
ทำไมเรานั่งไม่ได้
ก็นั่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฉันจะบอกกับเธอว่า ฉัน อยากจะตุยตูดเธอเกปุริ
อย่างนั้นเลยค่ะ
เรามาตุยตูดกันเถอะเกปุริ
เรามาตุยตุยด้วยกันไหม
ไม่มาตุยตูดโซล่าเด็กกันรีบมาเอ้ยมาตุยตูดเกปุริเด็กกันรีบมา
อะไรมันเกี่ยวหาอะไรกับโซล่า
เกปุริมาเป็นเกย์ด้วยกันดีกว่าตุยตูดเธอว่ารูบะรูตูดเธอต้องบานแน่ หากเธอเป็นเกย์ด้วยกันนะฉันจะบอกรักเธอหันก้นให้บานบานสักครั้ง
ไหน
เกปุรีมองทีตรงนั้นของฉันสิ ดูสิว่ารูตูดฉันบานแค่ไหนนะ เกปุร
ตู คุณบีานตายตาย
อ่าอ่าอย่าอย่า อย่าเกปุรีอย่า อย่าทำร้ายฉันอ๋อฉันจะผูกเชือกให้เธอเฮ้ยเฮ้ย
แมง
เฮ้ย เฮ้ย โคตรอินดี้
เฮ้ย <laughs> อะไรวะคุณครูเกิดอะไรขึ้น
คุณฆ่าผมตายเร็วมากอุตส่าห์บอกรัก
เราจะบอกคุณว่า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวร ซึ่งกันและกันเลย
อือ อืออืออือโอ้ตบด้วยแครอทอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธอะไรเนี่ยยูโด
แวง ดูดูดูเดี๋ยวสาวเราวิ่งไล่ตามคุณตามทำไมวะ ตามแล้วก็ไม่ตีด้วยตามไม่เฉยตามตูด
เป็นไงล่ะมันรักผมมันรักผม มันรักผม
อย่ามารังแกแม่ผมนะ
มันรักผม มันรักผม
ฟ้องเราจะฟ้องเลย
ฟ้องอะไรฟ้องอะไรเกมไม่ได้ฟ้องอะไรอ่ะ ตี
ตายตายคุณบังอาจนอกใจโซล่าเราจะแก้แค้นคุณโซล่า
ตี ตี
โทษฐานที่คุณนอกใจ
เอื้อ โอ้โห โดน
โอเคค่ะก็คลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่แขกรับเชิญคนหน้าจะเป็นใครนะคะก็ พิมพ์บอกใต้คลิปได้นะคะก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย